ผู้ชมครับนะฮะสบายดีพี่น้องครับ ผมบ่าวโบ้โชล่า ສຽງແຄນລາວ พี่น้องครับ ตอนนี้ถือได้ว่ามีโอกาสได้มาช่วงยามกลางเว็นนะพี่น้องครับ ตอนนี้เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับ บ่าวโบ้โชล่า ສຽງແຄນລາວ ตอนนี้อยู่ที่สวนอรุณปาร์คนะครับ นี่เลยครับ ว้าว ย่านถนนพระราม 4 นะฮะ แยกศาลาแดงนะฮะ ด้านล่างก็จะเป็นถนนสีลมนะครับ นี่เลยครับ ว้าว ความเจริญของประเทศไทย และจะเห็นรถไฟฟ้า BTS นะ มาจากสถานีราชดำรินะฮะ จุดเริ่มต้นก็มาจากสถานีสนามกีฬา หรือว่าจะมาทางเคหะบางปูนะฮะ หรือว่าจะมาทางคูคตนะฮะ มาเชื่อมต่อกับสยามนะฮะ สถานีเปลี่ยนขบวนมาที่วังหว้านะฮะ จะมาสถานที่แห่งนี้นะฮะ จะได้เห็นความงามและความตื่นเต้นนะฮะท่านผู้ชมครับ ว้าว ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้น่าจะเป็นถนนพระราม 4 นะฮะ ตัดกับถนนราชดำริและถนนสีลมนะฮะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงสถานีศาลาแดงนะฮะ ถ้ามาจาก MRT ก็มาที่สถานีสีลมนะครับ เดินขึ้นมาเชื่อมต่อกับสกายวอล์กที่จะมาเชื่อมต่อกับสวนลอยฟ้าแห่งนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมไปชมความงามและความตื่นเต้นกลางวันนะฮะ ส่วนกลางคืนก็จะเป็นวิวที่สวยงามนะ วันนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะฮะเข้ามาชมความสวยงามนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นสวนลุมพินีนะท่านผู้ชมครับ วันนี้บ่าวโบ้เองก็ได้เดินทางมาด้วยความที่ตัวเองตื่นเต้นและอยากมามากเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะ หลังจากที่เห็นคลิปวิดีโอเพื่อนๆหลายคนเนี่ยได้ถ่ายลง YouTube นะฮะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเห็นด้วยตาของตัวเอง ว้าว ฝั่งซ้ายมือก็จะไปทางสามย่านนะฮะ หัวลำโพง อันนี้ก็จะไปทางบันแบงคอกนะฮะ กล้วยน้ำไท น่าจะออกไปสุขุมวิทได้นะครับ ว้าว ท่านผู้ชมครับ นี่คือสวนเซ็นทรัลพาร์คนะฮะ เซ็นทรัลพาร์คดุสิตนะฮะ เซ็นทรัลพาร์คนะฮะ เป็นโครงการ mixed use ระดับโลกนะฮะ ภายใต้คอนเซปต์ของกรุงเทพมหานครนะครับ นี่เลยครับ โอ้โห โครงการที่เป็นโครงการที่พักอาศัยนะท่านผู้ชมครับ เป็นโครงการที่พักอาศัยนะครับ นี่คือการตั้งชื่อสวนลอยฟ้าใจกลางเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ ที่ 7 ไร่นะฮะ สวนดุสิตอรุณนะฮะ สวนดุสิตอรุณเซ็นทรัลพาร์คนะฮะ แสดงถึงสัญลักษณ์แห่งแสงอรุณของกรุงเทพ ซึ่งเปิดให้บริการวันที่ 3 กันยายน 2568 นะฮะ ว้าว โอ้โหมุมนี้สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามา ชมความงามและความตื่นเต้นนะฮะ จากมุมด้านล่างจะมองเห็นถนนพระราม 4นะครับที่บอกได้เลยว่า ตื่นตาตื่นใจนะฮะ และนี่คือนักท่องเที่ยวเนี่ยที่บอกได้เลยว่ามากันอย่างมากมายนะฮะ เป็นเหมือนสวนนะครับสวนป่าเลยครับท่านผู้ชมครับเนี่ยฮะ โอ้โหสุดยอดเลยครับ สุดยอดมาก นี่คือจุดชมวิวนะฮะจุดชมวิวที่บอกเลยว่า มีชื่อเรียกของแต่ละจุดนะครับท่านผู้ชมครับ พาลูกพาหลานพาเพื่อนพาแฟนมานะครับ สะอาดนะครับ ปลอดภัย ว้าวฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะฮะถ้าบ่าวโบ้แนะนำนะฮะจะมาช่วงเช้านะครับเพราะว่าสถานที่แห่งนี้เปิดตั้งแต่6 โมงเช้านะฮะ อ๋อ เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับสนุกเพลิดเพลินไปกับน้ำตกนะครับ โอ้ขอโทษขออภัยครับเป็นน้ำพุนะครับ และจากจุดนี้นะฮะก็จะเป็นเหมือนระเบียงนะฮะนี่เลยครับระเบียงที่เหมือนเป็นสกายวอล์กยื่นออกไป นี่นะครับมีข้อมูลนะฮะ สแกนข้อมูล เข้าไปกันเลยนะฮะ โอ้โหเมื่อเรายืนจุดนี้นะฮะเดินเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็จะยืนตรงนี้ มองลงไปด้านล่างนะครับ
เนี่ยเราเห็นนู้นปะ เห็นนู้นปะ ถ้ามากับแม่ ให้เห็นข้างล่างนะ นู่นน่ะให้เห็น
และจุดนี้คือจะเป็นระเบียงรังนกนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบ้จะพาท่านผู้ชมลงไปด้านล่างนะครับ จุดนี้ครับจะเป็นระเบียงรังนกนะครับ โอ้โห อัศจรรย์มากเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นพื้นที่อัศจรรย์นะฮะอัศจรรย์ลุมพินี เป็นพื้นที่สันทนาการสำหรับจัดกิจกรรมนั่งพักผ่อนหรือเป็นจุดนัดพบ นะฮะเปรียบเหมือนเป็นพื้นที่ไลฟ์สไตล์แห่งความสุขนะฮะเสียงหัวเราะโดยนับว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะชมวิวที่ให้คุณสัมผัส ความเขียวขจีของดุสิตอรุณสวนลุมพินีและ ความเป็นเมือง ได้โดยรอบครับท่านผู้ชมครับ โอ้ สุดยอดเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับเป็นเหมือนป่านะฮะ นี่คือจุดชมวิวบางกอกนะฮะ อีกหนึ่งจุดชมวิวที่ให้คุณนะฮะเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะรับชมความสวยงามด้วยวิว มุมสูงของบรรยากาศนะฮะความสวยงามสวนดุสิตสัมผัส เส้นสายทางเดินทางนะฮะทอดยาวด้วยมีต้นไม้นะฮะนานาพันธุ์ ล้อมรอบไปด้วยนะฮะต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ พื้นบ้านของไทย 100% เลยนะครับ และนี่นะฮะคือไฮไลท์ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นจุดชมวิวรังนกนะครับ พื้นที่สำคัญนะฮะ เป็นวิวแบบ พาโนรามาเชื่อมต่อ วิวระดับ สวนดุสิตอรุณกับสวนลุมพินีท่านผู้ชมครับจุดนี้เลยครับเป็นรอยต่อท่ามกลางบรรยากาศของต้นไม้สีเขียวที่ให้คุณได้นั่งชมทิวทัศน์ โอบกอดธรรมชาติสร้างจินตนาการและมุมมองใหม่ให้กับผู้ที่มาเยือนครับท่านผู้ชมครับจุดนี้เลยครับ ว้าว และมองขึ้นไปด้านบนนะฮะ จะเป็นเหมือนป่าเลยครับท่านผู้ชมครับ ป่าใจกลางเมือง
เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์เลยเนี่ย
ว้าว
ตอนนี้เขาไม่ยอม
จากจุดนี้นะเราจะมองเห็นโอ้โหเป็น โครงการบันแบงคอกจุดนี้สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับ ว้าวนี่คือไทยแลนด์นะฮะนี่คือประเทศไทย ประเทศที่เราบอกได้เลยว่านะฮะมีการพัฒนาเลยฮะ ทุกๆปีนะทุกๆวันทุกๆเดือนนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งครับท่านผู้ชมครับ คือจุดชมนี้อาจจะเป็นจุดชมวิวที่บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์ระดับโลกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สวยงามมากเลยครับอลังการนะฮะ ว้าวฝรั่งต่างชาติบอกเลยว่าฮือฮามากเลยครับท่านผู้ชมครับจุดนี้ เดี๋ยวบ่าวผู้จะพาท่านผู้ชมขึ้นไปนะตรงจุดชมวิวรังนกนะครับ จุดนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ และจุดนี้นะครับอาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งไฮไลท์นะครับที่สามารถชมพระอาทิตย์นะฮะ จุดชมวิวรังนกนะครับ ด้วยป่าไม้ที่เขียวขจีนะท่านผู้ชมครับอุดมสมบูรณ์นะท่ามกลาง ความเจริญนะฮะ ธรรมชาติที่รายล้อมด้วยความเจริญท่านผู้ชมครับ เดินทะลุมองไปนะครับฝั่งนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ สุดยอดเลยครับ มองไปมุมทางด้านซ้ายนะจะเห็นโรงพยาบาลนะฮะ จุฬา รถไฟฟ้า BTS นะครับ การเดินทางแสนสะดวกสบาย นี่คือจุดชมวิวรังนกนะฮะเดี๋ยวบ่าวโบจะขึ้นไปด้านบนนะครับ นี่ก็รีวิวกันแบบยาวๆเลยครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้ได้ อรรถรสในการรับชมนะครับ
เข้าออฟฟิศบ่อย
นี่คือโรงแรมเนี่ยท่านผู้ชมครับเป็นโรงแรมที่สามารถเข้าพักและมา ออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมที่สวนดุสิตธานีแห่งนี้นะครับ จากจุดนี้นะจากจุดชมวิวรังนกนะฮะบ่าวโบจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนนะพี่น้องเนอะนะฮะเพื่อ ขึ้นไปจุดที่สูงสุดนะฮะ ของสวนแห่งนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ และนี่คือสกายวอล์กนะฮะที่เชื่อมต่อขึ้นไปอีก ฝั่งด้านบนนะครับ เราจะเห็นได้ว่ามีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปด้านบนนะฮะเพื่อชมวิวและความสวยงามด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ สวนดุสิตธานีนะครับ ครับผมสวัสดีครับ
เปิดดูประจำเลย
ครับผมครับผม วิวนี้สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับ มาทำกิจกรรมหรือว่ามาเที่ยว สวนดุสิตอรุณแห่งนี้นะท่านผู้ชมครับโอ้โห แห่งนี้นะครับ โอ้โหทางอันนี้ทางขึ้นนะท่านผู้ชมครับขออนุญาตถ่ายไปฝั่งนี้กันแล้วกันเนี่ยเพราะว่าอาจจะเห็นหน้าของนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาด้านบน
ไม่ใช่เอาจากพยาบาลโลกอันนี้เขาเสนอเอเจที่เขาบอก
ท่านผู้ชมครับนี่คืออีกหนึ่ง Landmark ของกรุงเทพที่บอกกันเลยว่าฮอตฮิตนะฮะ และมาแรงณตอนนี้นะท่านผู้ชมครับ เปิดต้อนรับนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นแขกโรงแรมหรือว่าผู้พักอาศัยนะของโครงการ นะครับ ผู้ที่เข้าใช้บริการนะฮะ ศูนย์การค้าและพนักงานออฟฟิศรวมถึงผู้ที่เข้า ใช้บริการนะฮะ ด้านบนนี้จะเดินทะลุกันได้นะฮะท่านผู้ชมครับเราก็เดินไปฝั่งนี้แล้วก็ลงมาฝั่งนั้นนะครับ ว้าว โหมุมนี้สวยงามมากเลยครับท่านผู้ชมครับนะฮะ การเดินทางบอกเลยว่าสะดวกสบายด้วยขนส่งมวลชนนะฮะรถไฟฟ้า BTS นะฮะ ลงที่สถานีศาลาแดงและรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ลงที่สถานีสีลมนะฮะ มีทางเชื่อมนะฮะจากสถานี ตรงเข้าสู่โครงการเลยครับท่านผู้ชมครับ โหมุมนี้สวยงามมาก
อุ้ยดีอ่ะ
โหมุมนี้ อย่างสวยเลยครับอลังการมากเลยครับท่านผู้ชมครับ และก็ยังมีที่พักนะครับ นั่งสำหรับ ทำกิจกรรม ฝั่งนี้นะบ่าวโบจะบอกนะฮะการเดินทางด้วยรถประจำทางนะฮะมีสาย15สาย3สาย45สาย77เนี่ย352R 36นะฮะ454 468 7141นะฮะ113 115 116 541หรือว่าจะมารถยนต์ส่วนบุคคลนะฮะมีที่จอดในโครงการอย่างสะดวกสบาย และเปิดให้บริการตั้งแต่6โมงถึง4ทุ่มนะท่านผู้ชมครับ อันนี้คือจุดชมวิวที่สูงที่สุดเลยนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ของโครงการ
ว่าตรงนั้น ได้ ไปเดินไปเถอะ มึงแคะที่กูสบายใจไหม
กูไม่น่าใส่แขนยาวเลยอะร้อน
และตอนนี้นะฮะบ่าวโบก็ขึ้นมาบนจุดที่บอกเลยว่าชมวิวสูงสุดของสวนดุสิตปาร์คอรุณแห่งนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ก็เราสามารถเดินลงไปด้านล่าง นะครับเพื่อจะ กลับไปณจุดเดิมนะครับกลับไปณจุดทางขึ้น ก็เป็นอีกสถานที่แนะนำนะฮะสำหรับ นักท่องเที่ยวนะที่อยากจะมาชมความอลังการของ สวนอรุณแห่งนี้นะครับสวนดุสิตอรุณแห่งนี้นะครับ เป็นความดีใจและเป็นความตื่นเต้นของบ่าวบูนะขอบคุณประเทศไทยนะขอบพระคุณพื้นแผ่นดินไทยนะฮะ ขอบคุณสถานที่สวยๆแห่งนี้นะฮะสวนดุสิตอรุณนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสวัสดีครับ
แต่ตรงนี้เรียก มาทำอะไรอ่ะว่ากูไหน ใครเป็นคนลากใคร